วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า กองทัพฝ่ายจักรพรรดิเมจิได้เข้าโจมตีป้อมโกเรียวกากุ สมรภูมิสุดท้ายของเหล่าชินเซ็นกุมิ และฝ่ายจงรักภักดีต่อระบอบโชกุนจนหมดสิ้น สิ้นสุดการปกครองด้วยระบอบโชกุนและซามูไรอย่างแท้จริง Echo Channel ภูมิใจเสนอ The Battle of Goryokaku สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวยีนตัวนี้ครับ นี่ ยีนซามูไรชินเซนกุมิ The Battle of Goryokaku นะครับผม ยีนตัวนี้นะครับเป็นยีนตัวที่ผมอยากจะเล่าเรื่องราวให้ฟังมากๆเลยนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับในคอลเลกชันซามูไรของ Spring Summer ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ทางซามูไรเนี่ยนะครับได้ทำยีนนะครับที่เกี่ยวข้องกับหน่วยตำรวจลับชินเซนกุมินะครับมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ โดยที่ยีนตัวแรกนะครับจะเป็นยีนรหัส เอส เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เอ็กซ์ เจ เอส เอส จี สิบแปด on ชินเซนกุมิมาโกโตะนะครับ แล้วก็ยีนตัวที่สองเนี่ยจะเป็นยีนรหัส เอส ห้า หนึ่ง ศูนย์ เอ็กซ์ เจ ไอ ดี วาย สิบแปด on ชินเซนกุมิอิเคดายะ Incident นะครับ แล้วก็ยีนตัวสุดท้ายนะครับก็คือยีนตัวที่ผมถืออยู่นี่นะครับก็คือยีน เอส หนึ่ง สี่ ศูนย์ เอ็กซ์ เจ จี อาร์ เค สิบแปด on ชินเซนกุมิ The Battle of Goryokaku นะครับผม ซึ่งยีนทั้ง สาม ตัวเนี่ยนะครับก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะครับ แต่ว่ายีนตัวสุดท้ายนะครับมันค่อนข้างสำคัญครับ เพราะว่ามันเป็นยีนที่เป็นจุดสิ้นสุดของระบอบโชกุน แล้วก็สิ้นสุดของ เอ่อเขาเรียกว่าฐานันดรที่เป็นซามูไรนะครับ ก็คือไม่มีอีกแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นยีนที่สำคัญในประวัติศาสตร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับ เพราะทุกดีไซน์มีเรื่องเล่ามาครับผมจะเล่าให้ฟัง ก่อนที่จะไปถึง The Battle of Goryokaku นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับ ว่ากลุ่มชินเซนกุมิคือใครนะครับ กลุ่มชินเซนกุมิเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มตำรวจลับของโชกุนนะครับ ซึ่งในสมัยของโทกุกาวะนะครับในช่วงตอนปลายนะครับ ตอนที่ใกล้จะล่มสลายแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับ กลุ่มชาวนานะครับ แล้วก็กลุ่มชนชั้นซามูไรที่เป็นชนชั้นซามูไรระดับล่างนะครับ เอ่อเขาเริ่มมีความเบื่อหน่าย แล้วก็เซ็งกับระบอบโชกุน แล้วก็ระบอบซามูไรที่มันมียศถาบรรดาศักดิ์แล้วมีการไล่ลำดับชั้นกัน แล้วก็คือมันทำให้ชนชั้นอื่นเนี่ยไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้เลยนะครับ บวกกับมีการ เปิดประเทศนะครับ แล้วก็มีการไล่ล่าอาณานิคมจากฝ่ายพวกฝั่งตะวันตกนะครับ แล้วก็คือเขาต้องการให้ประเทศญี่ปุ่นเปิดประเทศนะนะ มันก็เลยมีการต่อต้านจากคนกลุ่มนี้ขึ้นมา ทีนี้ทางกลุ่มอำนาจเดิมเนี่ยก็คือคนกลุ่มโชกุนเนี่ยเขาก็ไม่ยอมจะสูญเสียอำนาจไป เขาก็เลยสร้างกลุ่มชินเซนกุมิเนี่ยขึ้นมาเพื่อต่อต้านแล้วก็ป้องกันไม่ให้คนกลุ่มนี้ก่อการปฏิวัติได้นั่นเองนะครับผม แต่เดิมนะครับ กลุ่มชินเซนกุมิเนี่ยไม่ได้ชื่อว่าชินเซนกุมิครับแต่เดิมเนี่ยเขามีชื่อว่ามิบุโรชิกุมิครับซึ่งมิบุโรชิกุมิเนี่ยแปลว่า กลุ่มโรนินแห่งหมู่บ้านมิบุนะครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยนะครับคือกลุ่มโรนินเหล่านี้มีฝีมือเก่งมากนะครับมีอยู่ สิบเก้า คนนะครับแล้วก็มีความจงรักภักดีในระบอบโชกุนมากๆจนทำให้โชกุนเนี่ยชอบมากๆแล้วก็ได้เลือกคนกลุ่มนี้ครับขึ้นมาเป็นกลุ่มชินเซนกุมิกลุ่มแรกนะครับซึ่งความหมายของชินเซนกุมิเนี่ยแปลว่าผู้ที่ถูกเลือกนะครับดังนั้นกลุ่มนี้นะครับก็คือเป็นกลุ่มซามูไรหัวกะทิที่มีฝีมือในการใช้ดาบดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มชินเซนกุมิเนี่ยก็เริ่มขยายนะแล้วก็มีคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันเนี่ยมาเข้าร่วมเรื่อยๆเลยนะครับผลงานระดับชิ้นโบแดงของกลุ่มชินเซนกุมินะครับนั่นก็คือการต่อต้านกลุ่มกบฏนะครับที่ร้านอิเคดายะนะครับหรือก็คือมันจะไปตรงกับยีนตัวที่สองของคอลเลกชันซามูไรนี่แหละว่าอิเคดายะ Incident เนี่ยนะครับก็คือทางกลุ่มชินเซนกุมิเนี่ยได้รู้มาว่าทางกลุ่มกบฏเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มต่อต้านโชกุนเนี่ยต้องการจะก่อการร้ายในเมืองเกียวโตนะและคราวนี้เขาทราบข่าวได้ทันเขาก็เลยเข้าไปถล่มร้านอิเคดายะนะครับถล่มซะเหี้ยนเลยนะกลุ่มต่อต้านนี่ก็หนีกันหัวซุกหัวซุนเลยเพื่อนๆอันนี้นะครับเป็นผลงานที่โดดเด่นมากๆแล้วก็ทำให้คนที่นับถือในระบอบโชกุนเนี่ยมาเข้าร่วมกับชินเซนกุมิอีกมากเลยนะครับจาก สิบเก้า คนเนี่ยขยายไปมากถึง สามร้อย คนเลยทีเดียวเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นมากของกลุ่มชินเซนกุมินะครับก็คือยูนิฟอร์มของเขานะครับกลุ่มชินเซนกุมินะครับจะใส่เสื้อสีฟ้านะครับแล้วก็ปลายแขนเสื้อนะครับจะเป็นสีขาวลายฟันฉลามนะครับและด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีการเขียนตัวอักษรสีแดงเอาไว้ว่ามาโกโตะนะครับอันนั้นนะครับก็คือเป็นคอนเซปต์ของยีนชินเซนกุมิมาโกโตะตัวแรกนะครับซึ่งความหมายของมาโกโตะเนี่ยแปลว่าจงรักภักดีครับแต่ว่าเขาไม่ได้จงรักภักดีกับจักรพรรดินะเขาจงรักภักดีกับกลุ่มโชกุนโทกุกาวะครับผมและจุดพลิกผันของกลุ่มชินเซนกุมิก็เกิดขึ้นนะครับในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจักรพรรดิเมจินะครับได้ขึ้นครองราชย์นะครับแทนจักรพรรดิองค์เดิมที่เสียชีวิตไปนะครับแล้วจักรพรรดิองค์เนี่ยนะครับเขาก็เลือกที่จะทำสงครามนะครับสู้กับโชกุนเพื่อจะล้มล้างระบอบโชกุนนะครับผม แล้วก็จักรพรรดิองค์นี้ก็ได้รับการหนุนหลังจากกลุ่มกบฏนะครับที่เป็นกลุ่มกบฏชาวนาพ่อค้าแล้วก็ซามูไรชนชั้นล่างจากแคว้นต่างๆที่ไม่ได้ชอบระบอบโชกุนนะครับทำให้จักรพรรดิองค์นี้มีกำลังนะครับแล้วก็มีกองทัพนะครับและที่สำคัญครับเขาได้รับการหนุนด้านอาวุธจากต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนที่ทันสมัยนะครับแล้วก็ มีครูฝึกเป็นทหารจากต่างชาติเนี่ยเข้ามาฝึกนะครับทำให้ กองทัพของจักรพรรดิเนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับแล้วก็ทำการสู้กับกลุ่มโชกุนนะครับแล้วก็กลุ่มชินเซนกุมิเนี่ยครับที่จงรักภักดีต่อโชกุนเนี่ยนะครับเขาก็ต้องอยู่ข้างโชกุนใช่ไหมเขาก็ต้องสู้กับกลุ่มของจักรพรรดิเมจิเนี่ยจนทำให้กระทั่งเนี่ยกลุ่มชินเซนกุมิเนี่ยก็ต้องเสียชีวิตไปทีละคนทีละคนนะครับแล้วก็คือตอนหลังเนี่ยก็คือสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะเพราะว่าคือเทคโนโลยีของฝ่ายจักรพรรดิเนี่ยเขาดีมากๆนะกลุ่มชินเซนกุมิส่วนมากใช้ดาบนะก็สู้ไม่ได้ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด นะครับหัวหน้ากลุ่มชินเซนกุมินะครับซึ่งชื่อว่าคอนโดอิซามินะครับได้ทำการยอมแพ้ต่อกองทัพฝ่ายจักรพรรดิเมจิอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับนั่นก็คือทางคอนโดอิซามินะครับก็ต้องถูกต้องโทษประหารชีวิตนะครับ แล้วต่อมาในภายหลังนะครับหลังจากที่คอนโดอิซามิเสียชีวิตแล้วนะครับรองหัวหน้ากลุ่มนะครับฮิชิกะตะโทชิโซนะครับแล้วก็กลุ่มชินเซนกุมิแล้วก็กองกำลังที่ภักดีต่อโชกุนที่เหลือเนี่ยนะครับก็ได้ทำการรวบรวมกำลังนะครับแล้วก็ไปหาฐานที่มั่นใหม่นะครับนั่นก็คือเกาะฮอกไกโดเมืองฮาโกดาเตะนะครับในเมืองฮาโกดาเตะนะครับมีป้อมค่ายอยู่ป้อมหนึ่งครับชื่อว่าป้อมค่ายโกเรียวกากุนะครับซึ่งป้อมค่ายเนี่ยนะครับจะเป็นป้อมค่ายที่เป็นรูปดาวห้าแฉกนะครับมีเอกลักษณ์โดดเด่นมากๆนะครับ ก็ได้ทำการยึดป้อมค่ายนี้นะครับและหลังจากนั้นก็ทำการแต่งตั้งประเทศใหม่ขึ้นมานะครับชื่อว่าสาธารณรัฐเอโซนะครับ แต่ว่าตั้งประเทศใหม่ได้ไม่นานนะครับอีกสักพักหนึ่งกองทัพของฝ่ายจักรพรรดิเมจินะครับก็ได้ทำการบุกที่ป้อมค่ายนี้นะครับในระยะเวลาที่ไม่นานเลยทีเดียววันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า นะครับป้อมค่ายโกเรียวกากุนะครับก็โดนโจมตีนะครับแล้วก็ฮิชิกะตะโทชิโซนะครับก็ได้ทำการสู้รบบนหลังม้านะครับแล้วก็สู้ไปจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับแล้วเขาก็ได้เสียชีวิตลงนะครับ การโจมตีครั้งนี้นะครับใช้เวลาเพียงแค่สัปดาห์เดียวครับกองทัพของจักรพรรดิเมจิก็สามารถที่จะยึดป้อมค่ายนี้ได้สำเร็จนะครับแล้วก็กลุ่มที่จงรักภักดีต่อโชกุนนะครับแล้วก็กลุ่มชินเซนกุมินะครับก็ได้ยอมจำนนทั้งหมดนะครับอันนั้นก็คือถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดนะครับของระบอบโชกุนนะครับที่ปกครองโดยตระกูลโตกุกาวะนะครับที่ปกครองมาแสนยาวนานนะครับผม แล้วก็หลังจากนี้ไปนะครับก็จะไม่มีซามูไรอีกแล้วครับเพราะว่าคือทางยุคใหม่ของจักรพรรดิเมจินะครับก็จะเป็นการแต่งตัวแบบสมัยใหม่แล้วแล้วก็ไม่ให้ ผู้ชายพกดาบเหมือนในอดีตแล้วนะครับผมถ้าใครนึกถึงยุคสมัยของจักรพรรดิเมจิไม่ออกนะครับผมอยากจะให้ไปอ่านการ์ตูนเรื่อง ซามูไรพเนจรนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะรู้นะครับว่าในยุคสมัยของจักรพรรดิเมจิเป็นยังไงนะครับผม โอเคก็จบแล้วครับสำหรับเรื่องราวของชินเซนกุมินะครับแล้วก็ป้อมโกเรียวกากุนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวยีนกันเลยครับ จบวิชาประวัติศาสตร์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวยีนกันเลยดีกว่านะครับผม ยีนตัวนี้นะครับก็คือยีน SAMURAI S หนึ่งสี่ศูนย์ S X J G R K นะครับผม เป็นยีนทรง Relax Taper นะครับ แล้วก็มีความหนาของผ้าอยู่ที่ สิบแปด ออนซ์ด้วยกันนะครับ เอกลักษณ์ของผ้าตัวนี้นะครับ โดดเด่นมากๆครับ มันชื่อว่าผ้า Super Slub นะครับ คือผ้าเนี่ยมันมีทั้งความหยาบนะครับ แล้วมันก็มีทั้งความหนักนะครับผม ถ้าเกิดเอายีนตัวนี้มาคลี่ดูนะ ลายของผ้ามันเนี่ยบางทีเนี่ยเขาเรียกกันนะ คนไทยชอบเรียกกันว่าเป็นผ้าลายน้ำตกนะครับ เพราะว่าคือ มันจะมีลวดลายนะครับ เป็นริ้วๆออกมาอย่างเงี้ยนะครับ มันคล้ายๆกับน้ำตกนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนเรียกนะครับผม แต่ว่าเอ่อตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผ้ามันน่าสนใจมากๆนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวป้ายหนังด้านหลังนะครับ ป้ายหนังด้านหลังเนี่ยจะเป็นป้ายหนังวัวฟอกฝาดนะครับ แล้วก็จะมีตัวอักษรปั๊มจมนะครับ เขียนว่า Samurai Genuine Jeans นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นใหญ่ๆนะครับ เขียนว่ามาโกโตะนะครับ ที่แปลว่าจงรักภักดีนะครับ แล้วก็ด้านหลังของคำว่ามาโกโตะนะครับ ก็จะเป็นป้อมล่าป้อมค่ายนะครับ โกเรียวคากุนะครับผม ซึ่งตัวป้าย flasher เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัว Samurai Genuine Jeans นะครับ รหัสนะครับ แล้วก็ตัวอักษรมาโกโตะนะครับ แล้วก็ป้อมค่ายนะ แล้วก็ตรงนี้จะมีอักษรภาษาอังกฤษเขียนว่า The Battle of Goryokaku นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเปลวเพลิงนะครับอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยยังอุตส่าห์ใส่รายละเอียดฟันฉลามนะครับของชินเซนกุมิเอาไว้นะครับผม ตัวป้อมค่ายโกเรียวกากุเนี่ยนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็ได้เคยไปเที่ยวมานะ สมัยที่ผมไปเที่ยวกับภรรยาเนี่ยนะ คือเอาตรงๆนะ ป้อมค่ายเนี่ยผมแทบมองอะไรไม่เห็นเลยนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือเห็นดอกซากุระมากกว่า เพราะว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่คนญี่ปุ่นชอบไปชมซากุระกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สวยมากๆนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวมากๆนะ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวก็แนะนำนะครับผม โอเค ทีนี้เรากระโดดมาดูรายละเอียดของยีนต่อ ตัวนี้นะครับ กระเป๋าเนี่ยนะ มันจะเป็นกระเป๋านะครับ เป็น มันจะเป็นทรงกระเป๋าที่กับคล้ายๆกับพวกยีนที่ ที่เป็นลักษณะของยีนลีนะครับผม แล้วก็ตัว การเย็บนะครับ การเย็บ bar tack รูปกากบาทเนี่ย อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับ ไอตัวลักษณะของลายนกนางนวลเนี่ยนะ มัน มันไม่ใช่นกนางนวลปกติที่ซามูไรทำกันนะครับ มันเป็นลายนกนางนวลกลับหัวครับ อีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นนกนางนวลกลับหัวนะครับ ซึ่งหลังๆเนี่ยการออกแบบของซามูไรเนี่ยเขาได้เริ่มทำการ คิดนะครับ แล้วก็ได้ทำการแบบว่าพลิกแพลงนะครับ แหวกแนวไปจากรูปแบบเดิมๆค่อนข้างมากนะ ผมเองก็ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์กับดีไซน์ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าลักษณะของดีไซน์เนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมที่ผมคุ้นเคยนะในโมเดลเก่าๆนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูบริเวณปลายขากันนะครับเพื่อนๆ ปลายขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ตรงนี้จะเป็นริมนะครับที่เป็นสีของชินเซนกุมิเลยนะครับ ก็คือสีขาว สีฟ้า แล้วก็สีแดงนะครับ แล้วก็ปลายขาเนี่ยเป็นปลายขาลูกโซ่นะครับ สีขาวนะ เออซึ่งด้ายทั้งหมดเนี่ยที่ผมคิดว่าเขาเอามาใช้เนี่ยเขาก็ใช้รหัสสีของชินเซนกุมิทั้งหมดนะครับ ส่วนฝั่งโค้งเนี่ยก็จะเป็นด้ายสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวโค้งเป็นโค้งสีขาว ด้ายสีเหลืองเนี่ยเป็นตะเข็บลูกโซ่นะครับผม ทีนี้เรามาดูตรง coin pocket กันนะครับ coin pocket เนี่ยก็จะเป็นริมนะครับสีของชินเซนกุมิเลยนะครับ แล้วก็ตัวหมุดเนี่ยก็เป็นหมุดทองแดงนะครับ โดยที่มีตัวอักษรรอบๆว่าซามูไรนะครับผม แล้วก็มาดูตรงกระดุมครับเออกระดุมเนี่ยมันเป็นกระดุมทองเม็ดเดียวครับด้านบนนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นกระดุมดอกซากุระนะครับ แล้วก็จะเป็นกระดุมซามูไรด้านล่างนะครับ กระดุมดอกซากุระเนี่ยเป็นกระดุมสีเงินนะนะครับ กระดุมซามูไรเนี่ยเป็นออกประมาณสีทองแดงนะ แต่เอาตรงๆนะผมว่ายีนตัวนี้นะทำไม เขาน่าจะทำเป็นกระดุมทองหมดเลยไปเนี่ย ผมว่าน่าจะดีกว่านะครับ คืออย่างเงี้ยมันรู้สึกแปลกๆนะครับ แต่นี่ก็แล้วแต่คนชอบนะ โอเค ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของผ้าซับในครับ ผ้าซับในตัวนี้ก็เรียบๆง่ายๆครับ เป็นผ้าแจ็คการ์ดนะครับ ซึ่งก็จะมี ลวดลายอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างที่จะอ่านได้ลำบากนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันว่าว่าเขาได้ เหมือนกับใส่ลวดลายอะไรเข้าไปนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือมันก็จะเป็นผ้าฝ้ายนะครับ เรียบๆง่ายๆนะครับ แล้วก็มาดู care tag นะครับ care tag ก็จะเป็นรหัส เอส หนึ่ง สี่ ศูนย์ เอ็กซ์ เจ จี อาร์ เค นะครับ เอล สามสิบสี่ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ เอล สามสิบห้า ผมซื้อไม่ทันครับ แต่ว่าผมก็คิดว่า เอล สามสิบสี่ ผมก็อาจจะพอที่จะใส่ได้อยู่นะ ผมลองเทียบไซส์มาดูแล้ว อาจจะต้องเกร็งๆหน้าท้องหน่อยนะครับ ก็น่าจะใส่ยีนตัวนี้ได้นะ โอเคครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว ความโดดเด่นของยีนตัวนี้นะครับ มันอยู่ที่ผ้าครับผม แล้วก็เรื่องราวของมันครับ ซึ่งชินเซนกุมิเนี่ยเป็นเรื่องราวที่สนุกมากนะครับ ผมก็เลยอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะครับ
エコー。
เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับเพื่อนๆสำหรับยีนซามูไรชินเซนกุมิ The Battle of Goryokaku นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวแล้วก็เกร็ดประวัติศาสตร์นะครับ ให้เพื่อนๆได้มีความรู้กันนะครับ แล้วก็อาจจะอินกับยีนซามูไรมากขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจยีนตัวนี้นะครับ ยังคงหาซื้อได้ที่ Denimio นะครับ แล้วก็ยังคงมียีนคอลเลกชันชินเซนกุมิอื่นๆนะครับ ขายอยู่ใน Denimio อยู่นะครับ แต่ไซส์ก็อาจจะเริ่มหมดหมดไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดคนไหนที่เป็นลูกค้าใหม่ของ Denimio นะครับ สามารถที่จะพิมพ์โค้ดส่วนลดนะครับ ตามนี้นะครับ เพื่อจะรับส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่รู้วิธีการซื้อยีนจาก Denimio นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์วิธีการซื้อไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบยีนซามูไรนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับ แล้วก็ติดตามช่องของผมนะครับ เพราะว่าผมยังมียีนซามูไรที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกมากมายนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้าก็ยังคงเป็นยีนซามูไรอยู่นะครับ ยังไงฝากติดตามนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ
エコー。